สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มา วันนี้จะกินปาปายาป๊อกๆค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> วันนี้จะกินส้มตำก็เลยเก็บมะละกอหลังบ้านมาค่ะ ได้มะกอกน้ำมาลูกหนึ่ง มะกอกกำลังแบบกลิ่นหอมมากเลยค่ะพี่ๆ หนูก็เลยได้มาเก็บมะละกอตำส้มตำไม่ได้ตำนานแล้วค่ะ รอบนี้ก็เอาหน่อยนะคะ บักฮุ่งหลังบ้านค่ะพี่ๆค่ะ มันหลายโพดไหมค่ะ ก็เลยเก็บมา เก็บลูกเขียวๆมา แต่ว่ามันเหิมแล้วค่ะ บักฮุ่งเหิม แต่ก็ตำแซ่บคือกันค่ะ <laughs> นี่ล่ะค่ะ มาอัปเดตกัน โดนๆมาดอกพี่ๆค่ะ มื้อวานนี่ก็บ่ได้อัปเดต มื้อนี้ก็เอาแหน่จักหน่อยก็ดีคือกันค่ะ สิได้มีหยังมาอัปเดต จังทำให้ช่องแบบว่าไม่เหงา ก็โอเคอยู่ค่ะ นี่บรรยากาศหน้าบ้าน เดี๋ยวพลอยจะหันกล้องให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ สามีนั่งเล่นกับลูกชาย นั่งเล่นกับหมา <laughs> นี่ค่ะ กรอบมาก ให้ฟังเสียงค่ะ บักฮุ่งหลังบ้านกรอบ เดี๋ยวหนูให้เบิ่งค่ะ บ่เห็น <laughs> เอาเป็นจังซี่กันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นมุมเดิมก็แล้วกัน สับบักฮุ่งไปนำ เว้าไปนำค่ะ ไม่ค่อยได้มาอันนี้เลย ส่วนใหญ่พลอยไปทำคลิปเรียว ฝากพี่ๆกดติดตาม Facebook ชื่อพลอยบัวชมพูด้วยนะคะ เป็นเฟซส่วนตัวของหนูเอง หนูทำคลิปเรียวค่ะ ช่วงนี้ก็จะไปเน้นบ้านฟ้าเยอะนะคะ อยากไปทำช่องบ้านฟ้าเยอะค่ะพี่ๆค่ะ ส่วนบ้านแดงก็ ต้องบอกตรงๆเลยว่า ค่อยได้เฮ็ด บ่ค่อยได้อยากเฮ็ด เว้าซื่อซะ เว้าบ่ออกนี่แหละ นี่แหละพี่ๆค่ะ โอ้ บรรยากาศหลังบ้านก็ดีดีเนาะ สีท้องฟ้ากับสีบักฮุ่งคือกันเลย บักฮุ่งเหิมค่ะ เก็บมาแต่หลังบ้าน มาทักทายกัน มาเช็คเรตติ้งกันนิดนึง บางเทื่อก็หายไป บางเทื่อก็ชะแวบชะวาบมานี่ล่ะ กระโดดคือกบคือเขียดอยู่สิล่ะค่ะ มีพี่ๆถาม หลายคนถามพลอยมาเยอะนะคะว่า อันนี้นะคะ ประตูรั้ว ประตูเหล็ก ตอนแรกพลอยสิใส่เลส ตอนแรกพลอยจะใส่เลส ทีนี้ใส่เลสมันราคาสูง บอกซื่อๆซะ มันราคาสูง ใส่เลสแต่มันกะทนค่ะ ก็เลยไม่ใส่ ก็เลยใส่เป็นประตูเหล็ก ประตูเหล็กถูกมากนะคะ แล้วก็พ่นสีเป็นสีดำด้านนะคะ ให้มันมีความโมเดิร์น บ้านมีความโมเดิร์นขึ้นมาค่ะ ก็เลยได้ใช้ตัวนี้ แล้วก็ช่าง ใครเป็นคนทำให้ ช่างใช่ไหมคะ คุณตาของพลอยเองค่ะ <laughs> คุณตาพลอยเองค่ะ ก็คือน้องชายยายพลอยนะคะ ทำให้ค่ะ ทำอันนี้ให้ แกเหมาไม่แพงค่ะพี่ๆค่ะ แต่ว่ารับงานแค่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ก็คือในอำเภอเมืองนี่แหละค่ะ บ่ได้ไปไกลค่ะ ต่างอำเภอ ต่างอำเภอรู้สึกว่าสิบ่ไปนะคะพี่ๆค่ะ แค่รับงานแค่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะ งานเพิ่นหลายพี่ๆค่ะ เพิ่นก็รับเหมาคือกันเนาะค่ะเนาะ รับเหมาทำบ้าน รับเหมาทำทุกอย่างค่ะ ซ่อมเซิมได้หมดนะคะ แกมีทีมงานของแกก็มาทำให้พลอยนี่แหละค่ะ ก็เลยได้ออกมาเป็นประตูกำแพงแบบนี้ให้มันมีความโมเดิร์น พลอยก็เลือกอยู่นานสองนานนะคะว่า เราจะเอาแบบกำแพงแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดูเข้ากัน ให้มันดูโอเค ให้มันดูโมเดิร์นอย่างนี้นะคะ ก็ออกมาก็เป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าสวยไหม แต่ก็พยายามเลือกแบบ มันมืดแล้วพี่ๆ เดี๋ยวหนูเปิดไฟให้มันแจ้งก่อนเด้อค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ แจ้งอยู่หน่อยนึง <laughs> เปิดแค่หน้าบ้านตรงนี้ วันนี้จะกินข้าวกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเฮิมนะคะ ปลาแดกนงๆ แล้วก็ใส่บักกอกน้ำค่ะ แล้วก็จะตำไทยให้สามี วันนี้นึ่งไก่ แล้วก็มีน้ำพริก โอ้ หลายอย่างอยู่ค่ะมื้อนี้ หลายอย่างอยู่จ้ะ ก็สิมีพี่ๆ เพิ่นคอมเมนต์มาว่า บ้านพลอยสร้างเท่าไหร่หลังนี้นะคะ 2.5 M ค่ะ 2.5 M นะคะ ก็มันเกือบๆ 2 ปีแล้วเนาะ 2 ปีกว่าๆ นี่แหละ แต่ตอนนี้ค่าเหล็ก ค่านั่นนู่นนี่แพงนะคะพี่ๆ ค่ะ ทุกวันเนี้ย ผู้ใดสิสร้างบ้านเงินล้านหนึ่งเนี่ย โอ้ย ยังบ่พอเลยค่ะ นี่ ตอนนี้เหล็กแพงนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเหล็กแพง วัสดุแพง ทุกอย่างแพงหมด ขนาดตอนนั้นพลอยซื้อพลอยก็ว่ามันถูกแล้วเด้ มันก็ยังแพง เข้าใจผู้รับเหมาเลยว่าทำไมเขาเนาะ ถ้าสร้างบ้านบ่เอากำไรเอาเฮ็ดหยังแล้วเนาะพี่ๆ ค่ะ พลอยเลือกสร้างบ้านกับบริษัท สร้างบริษัทเลยมันง่ายค่ะ เพราะมันมีวิศวกรเขาออกบงออกแบบ แล้วก็ทำเรื่องนั่นนู่นนี่ให้เราเนาะ มันก็ดีค่ะพี่ๆ ค่ะ พลอยก็เลยเลือกใช้บริษัทสร้างบ้านให้นะคะพี่ๆ ค่ะ เหตุผล เพราะว่ามีหลายคนเพิ่นถามมาอยู่ว่าพลอยทำบ้านกับบริษัทไหน บริษัทชื่อว่าต่อเติมสุขรับสร้างบ้านนะคะ ต่อเติมสุขรับสร้างบ้านค่ะ <laughs> เป็นบ้านในฝัน อันนี้ก็มีความสุขคือกันค่ะพี่ๆ ค่ะ ได้มาอยู่จั่งซี้เฮาก็รู้แหละว่า เออ นี่แหละชีวิตที่เราต้องการแบบนี้เลยค่ะ สำหรับพลอย พลอยเพียงพอแล้ว บ่ได้ต้องการรวยเป็นมหาเศรษฐงเศรษฐีอิหยังดอกค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวอีก 3 วันลูกค้าจะเข้าแล้วนะคะ 3 วันลูกค้าเข้า บุรีรัมย์มาราธอน ห้องข้างบนค่ะ บุรีรัมย์มาราธอน พลอยก็วันนี้วันที่ 20 นะคะพลอยมาอัดคลิปช่วงยามเย็น แล้วก็เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จแล้วก็จะตัดคลิปแล้วก็ลงเลยค่ะ ให้พี่ๆได้เห็นบรรยากาศช่วงยามเย็นกันนะคะ มีอะไรมาอัปเดตกันก็ดีค่ะ โอ้ยพี่ๆค่ะ เป็นยัง ให้เห็นบรรยากาศช่วงยามเย็น ช่วงยามเย็นนะคะ <laughs> สีตะวันเริ่มตกดินแล้วค่ะ ป๊าด บักฮุ่งเหิมแหมพี่ๆค่ะ มึง อันนี้ถ้ามันเหลือพลอยก็จะเก็บไว้นะคะ เก็บไว้ตำอีก อ่ะ พอแล้วค่ะ นี่ ส่ำนี้พอหลายแล้ว กินบักฮุ่งเหิมค่ะ อร่อย ไม่ได้กินส้มตำมานานแล้วค่ะพี่ๆ ก่อนลูกค้าเข้า เดี๋ยวพลอยไม่มีเวลา พรุ่งนี้ไปทำผม ทำสีผม จะไปทำไฮไลท์ ก็เลย มื้อนี้มีเวลาได้มาคุยกัน มื้อเช้านี้พลอยเฮ็ดความสะอาดจน โอ้ย หัวรกหัวโหลนเบิดเลยกับสามี ปัดกวาดเช็ดถู แต่ว่าไม่ได้ทำแบบละเอียด ไปทำวันที่ 22 ค่ะ 23 ลูกค้าเข้า จะไปทำวันที่ 22 นะคะ 22 จะทำแบบว่า big cleaning day เลยค่ะ แล้วก็ deep cleaning นะคะ ทำแบบทุกส่วน <laughs> ข้างบน เพราะว่าลูกค้าจองมาเต็มหมดเลยค่ะ บุรีรัมย์มาราธอนวันที่ 24 ค่ะ 24 เนี่ยจ้ะ บุรีรัมย์มาราธอนวันที่ 24 ค่ะ เขาวิ่งวันที่ 24 นั่นแหละค่ะพี่ๆค่ะ หนูก็เลยมาอัปเดตเว้ากันซื่อๆนี่แหละ พอได้มีอันคลายเหงา พอแต่ได้แบบว่า มีอะไรมาพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะ เอาทำเม็ดไปปลูกค่ะ พันธุ์เตี้ยชุมแพ ดีดี ผู้ใดมาก็สะออน มาอัปเดตกันค่ะ พี่ๆค่ะ ถ้ามีหยังสอบถาม พี่ๆสอบถามพลอยได้เด้อ นั่งหน้าบ้าน <laughs> บรรยากาศดีคักค่ะ จั่งใดกะ ถ้าพี่ๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะคะ ที่สำคัญกดติดตามไว้ค่ะ จะได้รับการแจ้งเตือนจาก YouTube ทุกครั้งที่พลอยโพสต์วิดีโอนะคะ EP นี้ก็มาทักทายกันส่ำนี้ล่ะค่ะ ซัพพอร์ตน้องนำเด้อค่ะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ